สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิชาการไม่ชวนง่วงนะคะ
สวัสดีครับ วันนี้เรามีเรื่องสำคัญเหมือนกันนะ มาคุยกัน
ใช่ค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันในหัวข้อวิกฤตโปรแกรมเมอร์จบใหม่ค่ะ ว่าจะปรับตัวกันยังไงให้รอดในยุค AI
ครับ เป็นประเด็นที่ต้องจับตาดูกันเลยทีเดียว งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ
ได้เลยค่ะ เริ่มจากภาพรวมก่อนนะคะ ข้อมูลจากสภาพัฒน์ไตรมาสแรกปี 68 เนี่ย ชี้ว่านายจ้างในไทยตอนนี้มีแนวโน้มจะเลือกคนที่มีประสบการณ์มากกว่า
อ่าฮะ อันนี้เป็นความท้าทายตรงๆเลยสำหรับน้องๆจบใหม่นะครับ
ใช่ค่ะ บวกกับพวกธุรกิจ SME หรือโรงงานบางส่วนที่อาจจะปิดตัวลงไปด้วย
แต่ในขณะเดียวกันนะครับ อุตสาหกรรมเทคบ้านเรากลับโตสวนทางเลยนะ
จริงเหรอคะ เป็นยังไงคะ
ก็คือภาคซอฟต์แวร์คาดว่าจะโตประมาณ 9-10%ส่วนบริการดิจิทัลนี้อาจจะถึง 13-14%ในปี 68 เลย
โอ้โห โตเยอะเหมือนกันนะ
ครับ มันเลยเหมือนมีช่องว่างนิดหน่อย คือตลาดต้องการคนนะ แต่ต้องการคนที่มีทักษะสูงขึ้น ซึ่งอาจจะยังไม่ตรงกับโปรไฟล์เด็กจบใหม่ส่วนใหญ่เท่าไหร่
แล้วก็มีปัจจัยสำคัญเลยที่เข้ามาเปลี่ยนคือ AI ใช่ไหมคะ
ตัวนี้แหละครับ ตัวเปลี่ยนเกมเลย มีการคาดการณ์กันว่าตำแหน่งงานระดับเริ่มต้นเกือบๆครึ่งหนึ่งนะ โดยเฉพาะงานเขียนโค้ดเบื้องต้นเนี่ย อาจจะถูกแทนที่ด้วย AI ได้ในไม่กี่ปีข้างหน้า
5 ปี โห เร็วเหมือนกันนะ
ใช่ครับ เร็วมาก นั่นทำให้นายจ้างหรือองค์กรต่างๆ เนี่ย ความคาดหวังเขาเปลี่ยนไปเลย
เปลี่ยนมายังไงคะ
จากเดิมที่อาจจะมองหาคนเขียนโค้ดตาม requirement ได้เฉยๆ ตอนนี้เขาต้องการนักพัฒนาจริง ๆ ที่แก้ปัญหาซับซ้อนได้ เข้าใจธุรกิจสร้างโซลูชันใหม่ ๆ ได้
อ๋อ เพราะงานง่ายๆ routine AI เริ่มทำแทนได้แล้ว
ถูกต้องครับ AI มันช่วยได้เยอะมาก
งั้นพอความคาดหวังเปลี่ยนทักษะที่จำเป็นก็ต้องเปลี่ยนตามไปด้วย ตอนนี้ตลาดมองหาอะไรจริง ๆ คะ
พื้นฐานแน่น ๆ นี่ยังไงก็สำคัญนะครับ ภาษาหลักๆ อย่าง Python Java เนี่ยต้องคล่องเลย แต่ที่ผมว่าสำคัญยิ่งกว่าเดิมในยุคนี้คือความเข้าใจพวกโครงสร้างข้อมูล อัลกอริทึมแบบลึกซึ้งจริง
ทำไมถึงสำคัญกว่าเดิมล่ะคะ ในเมื่อ AI ก็ช่วยเขียนโค้ดได้
ๆ เพราะ AI มันอาจจะเขียนโค้ดพื้นฐานให้ได้ก็จริง แต่การจะเลือกอัลกอริทึมที่เหมาะสมที่สุด หรือการปรับปรุงโค้ดให้มันเร็ว รองรับข้อมูลเยอะๆ อย่างงาน AI Big Data เนี่ย มันต้องใช้ความเข้าใจของคนครับ
อ๋อ เข้าใจเรื่อง Big O เรื่อง Performance อะไรพวกนี้
ใช่เลยครับ เรื่องพวกนี้สำคัญมาก รวมถึงเครื่องมือพื้นฐานอย่าง Git แล้วก็ความเข้าใจฐานข้อมูลแบบลึกๆ ไม่ใช่แค่จำคำสั่งได้
งั้นพวกเว็บฝึกอย่าง LeetCode HackerRank ก็ยังช่วยได้อยู่
ช่วยได้มากครับ ช่วยให้เข้าใจวิธีคิด และนอกจากพื้นฐานแล้ว ทักษะขั้นสูงก็จำเป็นนะ
เช่นอะไรบ้างคะ
ก็พวก Cloud ครับ AWS Azure GCP นี่สำคัญมากกับการพัฒนาแอปสมัยนี้ หรือพวก DevOps อย่าง CI/CD Docker แล้วก็แน่นอนเรื่อง Cyber Security แล้วก็การเอา AI ML มาใช้เป็นจริงอะครับ
ใช้ AI เป็นเครื่องมือไม่ใช่คู่แข่ง
ประมาณนั้นเลยครับ AI ML Integration คือต้องรู้จักใช้มันเสริมงานเรา
แต่สายเทคนิคอย่างเดียวอาจจะไม่พอแล้ว สิ่งที่ AI ทำแทนไม่ได้เลยคือ soft skill ใช่ไหมคะ
โอ้โหสำคัญมาก ๆ ครับอันเนี้ยการสื่อสารเนี่ยสำคัญเลย อธิบายเรื่องยาก ๆ ให้คนอื่นเข้าใจได้ ทำงานเป็นทีม แก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ดี แล้วก็การปรับตัวเรียนรู้ตลอดเวลา หรือที่เรียกว่า growth mindset
อืสิ่งเหล่านี้ AI ยังทำไม่ได้
ใช่ครับ มันคือคุณค่าที่มนุษย์เรายังเด่นอยู่ แล้วก็จำเป็นมากในโลกที่มันเปลี่ยนเร็วขนาดนี้
แล้วทีนี้กลยุทธ์สำหรับน้องๆ จบใหม่ หรือคนรุ่นใหม่ในการปรับตัวคืออะไรบ้างคะ
อย่างแรกเลยผมว่าเรื่อง Portfolio นะครับ มันต้องไม่ใช่แค่โชว์ว่าทำอะไรมาบ้าง แต่ต้องเล่าเรื่องได้ด้วย
เล่าเรื่องหมายถึงยังไงคะ
คือเล่าว่าเจอปัญหาอะไรที่มันซับซ้อน แล้วเรามีกระบวนการคิด มีวิธีแก้ยังไง อาจจะโชว์โปรเจกต์ OpenSource ที่ไป contribute หรือโปรเจกต์ที่มันแก้ปัญหาจริงๆอะครับ มันจะดูดีกว่าโปรเจกต์ในห้องเรียนเยอะเลย
อ๋อ คือโชว์วิธีคิด ไม่ใช่แค่โชว์ผลงาน
ถูกต้องครับ อย่างที่ 2 ก็คือเรียนรู้ตลอดชีวิตจริง ๆ ต้องเปิดใจฝึกใช้เครื่องมือ AI พวก ChatGPT Copilot ให้คล่องเลย มันช่วยให้เราทำงานเร็วขึ้นได้เยอะ
หาคอร์สเรียนเพิ่มใบ cert ต่าง
ใช่ครับ พวก AI Cloud Data Science อะไรพวกเนี้ย มันแสดงให้เห็นว่าเราพร้อมปรับตัวเป็นเหมือน AI native ไปเลย
มีอีกเรื่องที่น่าสนใจคือข้อมูลบอกว่าในไทยเนี่ยการสร้างเครือข่ายหรือ Networking สำคัญมาก ช่วยเพิ่มโอกาสได้งานถึง 22%เลยนะคะ
จริงครับ อันเนี้ยเรื่องจริงเลย การไปร่วมงาน Meet Up ต่างๆ เช่น Bangkok JS Taipei หรือไปอยู่ใน Community ออนไลน์บน GitHub LinkedIn หรือเว็บบอร์ดเนี่ย มันช่วยได้เยอะมาก ได้ทั้งความรู้ได้ Connection
อาจจะเจอโอกาสดีๆ ด้วย
ใช่ครับ โอกาสมันมาจากการรู้จักคนนี่แหละครับ
และก่อนจะไปต่อขออนุญาตแทรกนิดนึงนะคะ หากว่าการเจาะลึกข้อมูลนี้มีประโยชน์ และอยากสนับสนุนให้เราได้สำรวจประเด็นน่าสนใจแบบนี้ต่อไปอีก การกดไลค์ กด subscribe หรือว่าช่วยแชร์ต่อก็จะเป็นกำลังใจสำคัญมาก ๆ เลยค่ะ ที่จะช่วยให้เราสร้างสรรค์เนื้อหาเหล่านี้ต่อไปได้ ขอบคุณสำหรับการสนับสนุนล่วงหน้านะคะ
โอเค กลับมาที่ขั้นตอนสุดท้ายกันครับ พอเราได้โอกาสไปสัมภาษณ์ โดยเฉพาะสัมภาษณ์เทคนิคเนี่ย สิ่งสำคัญมันไม่ใช่แค่ตอบให้ถูกนะครับ
อืม แล้วคืออะไรคะ
คือการสื่อสารกระบวนการคิดของเราออกมา หรือที่เขาเรียกว่า think aloud นะครับ ต้องอธิบายให้ผู้สัมภาษณ์เข้าใจว่าเราคิดยังไง วิเคราะห์ปัญหายังไงทำไมเลือกวิธีนี้ ประเมินประสิทธิภาพหรือ Big O มันเป็นยังไง
อ๋อ เหมือนที่เราคุยกันเรื่องฝึกโจทย์จาก LeetCode ก่อนหน้านี้ ก็คือช่วยตรงนี้ด้วยให้เราอธิบายได้คล่องขึ้น
ใช่เลยครับ ต้องโชว์ว่าเราเข้าใจจริง ๆ ไม่ใช่แค่ท่องจำคำตอบมา
และสุดท้ายแต่สำคัญไม่แพ้กันเลย คือการดูแลสุขภาพจิตนะคะ เห็นข้อมูลบอกว่าบัณฑิตจบใหม่ปี 68 เกินครึ่งเลย รู้สึกไม่ค่อยมีความหวังกับตลาดงานเท่าไหร่
ครับ อันนี้สะท้อนความกดดันจริง ๆ นะ การจัดการความคาดหวังเลยสำคัญมาก
ต้องตั้งเป้าหมายที่พอเป็นไปได้
ใช่ครับ เข้าใจว่าหางานมันใช้เวลา ใช้ความอดทน และก็ต้องสร้างระบบสนับสนุนดีๆ รอบตัวเรา ไม่ว่าจะเป็นเพื่อน ครอบครัว หรือคนใน community เดียวกัน แล้วก็อย่าลืมดูแลตัวเองนะครับ self care หาเวลาพักผ่อนทำอะไรที่ชอบบ้าง
อืมสำคัญมาก ๆ ค่ะ งั้นสรุปภาพรวมก็คือภูมิทัศน์ตลาดงานโปรแกรมเมอร์กำลังเปลี่ยนไปเยอะมากจริง ๆ การปรับตัวเลยจำเป็นสุด ๆ ทั้งการพัฒนาทักษะเชิงลึก ทั้งเทคนิคที่เน้นพื้นฐาน อัลกอริทึมความเข้าใจ AI Cloud
ครับ แล้วก็รวมถึง SoftSkills ด้วยนะ อันนี้ก็สำคัญไม่แพ้กัน
ค่ะ หัวใจสำคัญจริง ๆ อาจจะไม่ใช่การมองว่าเราแข่งกับ AI นะคะ แต่คือการเรียนรู้ที่จะทำงานร่วมกับมันให้ได้ดีที่สุด แล้วก็พัฒนาความเป็นมนุษย์ของเรานี่แหละ ความคิดสร้างสรรค์ การแก้ปัญหายากๆ การสื่อสาร การทำงานกับคนอื่น
สิ่งที่ AI ยังทำแทนไม่ได้
ถูกต้องครับ และแน่นอนต้องดูแลใจตัวเองไปด้วยนะครับ สู้ๆครับทุกคน
ถ้าคุณผู้ฟังฟังมาถึงตรงนี้ แสดงว่าคุณน่าจะไม่ง่วงแล้วล่ะค่ะ
ถ้าไม่ง่วงก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็แชร์ให้เพื่อนที่อาจจะง่วงๆฟังด้วยนะคะ
เราเจอกันใหม่ในการเจาะลึกครั้งหน้านะครับ
มีหัวข้อไหนอยากให้เราหยิบมาคุยมาเจาะลึก คอมเมนต์บอกกันได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนกับรายการวิชาการ
ไม่ชวนง่วง สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ